ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับงาน Apple ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี หรือ Worldwide Developers Conference สองพันสิบห้า ในคืนนี้ตามเวลาประเทศไทย หรือ สิบนาฬิกาของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามเวลาของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้มีกระแสข่าวออกมาและคาดการณ์กันว่าจะมี ห้า ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาในคืนนี้ ได้แก่ หนึ่ง ระบบปฏิบัติการ iOS เก้า ที่จะมีระบบ Proactive ในการเรียนรู้พฤติกรรมเจ้าของเครื่อง ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกและง่ายขึ้น ส่วนระบบปฏิบัติการ โอ เอส X สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ก็จะถูกปล่อยออกมา พร้อมกับเคอร์เนลใหม่ชื่อว่า Rootless ที่เสริมระบบป้องกันมัลแวร์ไม่ให้เข้าไฟล์ระบบได้ สอง ระบบแอปพลิเคชันควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านที่มีชื่อว่า Home เสริมศักยภาพทำงานร่วมกับ HomeKit ที่เพิ่งออกสู่ตลาดเมื่อสัปดาห์ก่อน ให้สามารถสั่งการด้วยเสียงผ่าน Siri ได้ สาม บริการ Apple Music ที่ทำการสตรีมมิ่งเพลงบน iTunes สี่ จะมีการปล่อย เอส ดี เค ชุดพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับนักพัฒนา ให้พัฒนานวัตกรรมบน Apple Watch ได้ดียิ่งขึ้น ห้า Apple ที วี รุ่นใหม่ ที่กำลังพัฒนา แต่ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดตัวในคืนนี้ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมติดตามชมรายงานจาก Livebox ในวันพรุ่งนี้นะครับ